สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ็อดแคสต์เข้าใจง่ายๆ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันแบบสบายๆ ในบรรยากาศที่คุ้นเคย เหมือนเรานั่งล้อมวงเล่าเรื่อง แล้วมีเจ้าเหมียวตัวโปรด เดินไปเดินมาอยู่ข้างๆ เรานี่แหละครับ ใครที่เป็นทาสแมวเหมือนกัน น่าจะเข้าใจดีว่า การเลี้ยงแมวไม่ใช่แค่เรื่องของการให้อาหารทำความสะอาดกระบะทราย หรือพาไปฉีดวัคซีนตามเวลาเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของหัวใจ เรื่องของความรู้สึก และเรื่องของสายใยที่มองไม่เห็นแต่รับรู้ได้จริงๆ ทุกครั้งที่เรามองตาเจ้าเหมียว มันเหมือนมีบางอย่างเชื่อมต่อกันอยู่ เงียบๆ ลึกๆ ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ แต่ในความสัมพันธ์ที่ดูอบอุ่น และเต็มไปด้วยเสียงครางเหมียวๆ นั้น มันก็มีมุมเงาที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึง หรือบางทีก็ซ่อนเอาไว้ไม่อยากเปิดเผย ความรู้สึกที่แอบกดไว้ในใจ เพราะแค่คิดถึงก็น้ำตาคลอแล้ว คุณเคยเป็นไหมครับ ผมขอเริ่มด้วยคำถามตรงๆ เลยนะ ทาสแมวอย่างเราๆ กลัวอะไรมากที่สุดในความสัมพันธ์กับแมว ลองนั่งนิ่งๆ แล้วถามตัวเองดูสิครับ คุณอาจเจอคำตอบมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ แต่เชื่อว่าหลายคนจะมีคำตอบที่คล้ายกัน บางทีเราอาจไม่เคยพูดออกมา แต่เรารู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น ในส่วนที่ลึกที่สุดของใจ การเลี้ยงแมวเต็มไปด้วยความสุขจริงครับ ตั้งแต่เสียงก๊อกแก๊กตอนเขาเดินมากวนตอนเราทำงาน เสียงร้องตอนเรียกเขาเช้า หรือแม้แต่จังหวะที่นอนกอดกัน แล้วหลับไปโดยไม่รู้ตัว แต่ความสุขนั้นมันมักมาพร้อมกับเงาของความกลัวเล็กๆ ที่คอยแอบซ่อนอยู่เหมือนเงาตามตัว หลายครั้งผมเองก็เคยนั่งมองเจ้าเหมียวทั้ง 5 ตัวที่บ้าน แล้วเผลอคิดไปว่า วันหนึ่งข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ ใครจะจากใครไปก่อน ใครจะต้องอยู่ต่อโดยไม่มีอีกฝ่าย คำถามนี้มันเหมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่คอยเติบโตอยู่ในใจเราเสมอ ถึงเราไม่อยากรดน้ำ แต่บางทีมันก็โตขึ้นมาเอง และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากชวนคุณคุยในตอนนี้ ความรู้สึกที่ทาสแมวแทบทุกคนมี แต่ไม่ค่อยพูดออกมา เพราะแค่คิดก็ปวดใจแล้ว แน่นอนครับ วันนี้เราไม่ได้มานั่งเศร้าอย่างเดียว ผมอยากชวนมามองเรื่องนี้ในหลายมุม ทั้งมุมของความจริงที่เลี่ยงไม่ได้ มุมของธรรมะที่จะช่วยให้เราเข้าใจความผูกพันนี้ได้ลึกขึ้น รวมไปถึงเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง ที่ทั้งอบอุ่น และทำให้เราฉุกคิดไปพร้อมกัน ลองคิดดูสิครับ ความรักระหว่างเรากับแมวมันน่าทึ่งมากนะ มันไม่เหมือนกับความสัมพันธ์กับคนเลยสักทีเดียว เพราะแมวพูดไม่ได้ ไม่บอกเราได้ตรงๆ ว่ารักหรือห่วง แต่เรากลับรับรู้ได้ทุกอิริยาบถ ทุกสายตา ทุกเสียงร้อง เหมือนภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูด แต่มันสื่อได้ชัดเจนมากกว่าประโยคยาวๆ เสียอีก และเพราะมันเป็นความรักแบบไม่ใช้คำพูดนี่แหละครับ เวลามีความกลัวซ่อนอยู่ มันเลยกลายเป็นเรื่องที่พูดยาก แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราได้ลองเปิดใจคุยกันตรงๆ เราจะเห็นว่านี่คือเรื่องธรรมดาของการเป็นทาสแมว เรื่องที่เราทุกคนล้วนต้องเจอ และบางทีอาจการมองตรงไปที่มัน อาจทำให้เรารักมากขึ้น หวงแหนมากขึ้น และอยู่กับแมวในทุกวันอย่างลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้ วันนี้ผมเลยอยากพาคุณเดินทางไปด้วยกัน ผ่านทั้งเสียงหัวเราะ เสียงสะท้อนในใจ และอาจมีน้ำตาเล็กๆ ระหว่างทาง แต่ผมรับรองว่าเมื่อคุณฟังจบ คุณจะได้อะไรกลับไปมากกว่าความกลัวแน่นอน
เวลาเราพูดถึงการเลี้ยงแมว คนที่ไม่เคยเลี้ยงอาจนึกถึงแค่ภาพน่ารักน่ารักครับ เห็นเจ้าเหมียวนอนกลิ้งอยู่บนโซฟา ไล่จับแมลงวัน หรือทำหน้าทำตาทะเล้นให้เราหัวเราะ แต่สำหรับคนที่เป็นทาสแมวจริงๆ เรารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเลี้ยงสัตว์ แต่เป็นเรื่องของหัวใจ เรื่องของครอบครัว และเรื่องของความผูกพันที่บางทีลึกกว่าความสัมพันธ์กับคนด้วยซ้ำ แต่ในความผูกพันที่อบอุ่นขนาดนี้ มันก็มักจะมีเงาแห่งความกลัวซ่อนอยู่ และเงานั้นมีอยู่สองด้าน ด้านแรกคือความกลัวที่แมวจะจากเราไปก่อน และอีกด้านคือความกลัวว่าเราจะจากไปก่อนแมว ซึ่งทั้งสองด้านนี้ต่างก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เริ่มจากความกลัวด้านแรกก่อนนะครับ กลัวว่าแมวจะจากไปก่อนเรา ทุกคนรู้ความจริงข้อนี้อยู่แล้ว แต่เราก็มักจะทำเป็นไม่คิดถึงมัน เพราะอายุขัยของแมวสั้นกว่ามนุษย์อยู่แล้ว โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 12-18 ปี ถ้าโชคดีจริงๆ ก็อาจจะยาวไปถึง 20 ปี แต่สุดท้ายเราก็รู้ว่ามันต้องมีวันนั้น วันที่เราต้องเผชิญกับการพลัดพราก ผมเชื่อว่าทาสแมวหลายๆ คนที่ฟังอยู่ตอนนี้ ยังจำแมวตัวแรกของตัวเองได้เสมอ ไม่ว่าจะผ่านมาแล้วกี่ปี ภาพยังอยู่ในหัวชัดเจน บางคนจำได้แม้กระทั่งเสียงร้องเรียกเวลาอยากกินข้าว บางคนจำได้ว่ามันชอบนอนตรงไหนของบ้าน หรือบางคนยังจำรสสัมผัสเวลามันเอาหัวมาถูแขนเราได้อย่างแม่นยำ แต่ถ้าถามว่าจำโมเมนต์สุดท้ายได้ไหม ส่วนใหญ่ก็ตอบได้ทันที ว่าตอนนั้นนั่งอยู่ข้างๆ พยายามลูบ พยายามปลอบ แล้วก็บอกในใจว่าไม่อยากให้จากไปเลย ความทรงจำแบบนี้มันฝังลึกและไม่เคยเลือนหาย แม้จะมีแมวตัวใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านอีกกี่ตัว ความรู้สึกที่มีให้ตัวแรกก็ยังอยู่เสมอ บางครั้งแค่เห็นรูปเก่าๆ น้ำตาก็ยังไหลออกมาเอง ความกลัวที่จะต้องเผชิญการจากลา มันจึงเป็นสิ่งที่ทาสแมวทุกคนรู้ว่ามีอยู่จริง แต่เลือกที่จะไม่พูดถึง เพราะมันเจ็บเกินกว่าจะเอ่ย แต่ถัดมาอีกด้านหนึ่งของความกลัวก็หนักหน่วงไม่แพ้กัน และบางทีอาจยิ่งกว่าด้วยซ้ำ นั่นคือความกลัวว่าเราจะจากไปก่อนแมว คุณลองนึกภาพดูสิครับ เราเลี้ยงแมวไว้ 1 ตัว 2 ตัว หรือบางบ้านก็มีเป็น 10 ตัว แมวทุกตัวล้วนพึ่งพาเราในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ความสะอาด การรักษาพยาบาล ความอบอุ่นปลอดภัย ทุกอย่างของชีวิตพวกเขาผูกอยู่กับเรา แล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วล่ะ ใครจะเป็นคนดูแลต่อ นี่แหละครับคือคำถามที่ทาสแมวหลายคนไม่กล้าพูด แต่แอบคิดอยู่ลึกๆ ตอนนอนเงียบๆ ตอนมองหน้าแมวที่มานอนตักเรา หรือแม้แต่ตอนเจอข่าวเศร้าๆ ในโซเชียล คำถามนี้มันจะผุดขึ้นมาโดยไม่ต้องเรียกเลยว่า ถ้าเราไม่อยู่แล้ว เขาจะเป็นยังไง หลายครั้งเราก็ได้เห็นตัวอย่างความรักที่ยิ่งใหญ่ของทาสแมวอย่างเช่น ข่าวที่เจ้าของลำบากจนแทบไม่มีอะไรจะกิน แต่แมวในบ้านกลับอ้วนท้วนสมบูรณ์ เพราะเจ้าของยอมอดเอง ยอมทำงานหนักเอง แต่ไม่มีวันปล่อยให้แมวอดเด็ดขาด หรือบางเรื่องราวที่เราเห็นในโลกออนไลน์ เจ้าของเจ็บป่วย เดินแทบไม่ไหว แต่ก็ยังพยายามหอบหิ้วกระสอบอาหารแมวกลับบ้านให้ได้ เหตุการณ์แบบนี้สะท้อนชัดมากว่า คนอดได้แต่แมวห้ามอด และความรักที่ลึกถึงขั้นนี้มันก็กลายเป็นความกังวลไปพร้อมๆกัน ว่าถ้าเราไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แมวจะไปอยู่กับใคร จะมีคนมองเขาแบบที่เรามองไหม จะมีใครเข้าใจว่าเขาชอบกินอาหารยี่ห้อไหน หรือชอบนอนตรงมุมไหนของบ้าน จะมีใครทนฟังเสียงร้องตอนตี 5โดยไม่หงุดหงิดหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้ว แมวที่เราเลี้ยงด้วยความรัก อาจจะต้องกลายเป็นแมวจรอีกครั้งหนึ่งก็ได้ บางคนถึงกับวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ มีทั้งการฝากฝังกับญาติพี่น้องที่ไว้ใจได้ บางคนถึงขั้นเขียนพินัยกรรม ที่มีเงื่อนไขให้เงินก้อนหนึ่งถูกใช้ดูแลแมวหลังจากเจ้าของไม่อยู่แล้วด้วย หรือบางคนเลือกมูลนิธิ หรือเพื่อนสนิทไว้ให้รับช่วงต่อ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าความกลัวที่เราจะตายก่อนแมวมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันจริงและหนักมากสำหรับหัวใจของทาสแมวทุกคน และถ้ามองดีๆ ความกลัวสองด้านนี้มันก็เหมือนภาพสะท้อนกันเลยครับ ด้านหนึ่งเรากลัวจะเสียแมวไป อีกด้านเรากลัวจะทิ้งแมวไว้ข้างหลัง เพราะเขาคือสิ่งที่เราห่วงที่สุดในโลก ไม่ว่ามองจากมุมไหนก็หนีไม่พ้นความเจ็บปวดจากการพลัดพรากอยู่ดี แต่ในขณะเดียวกันความกลัวนี้เองก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารักมากขึ้น หวงแหนมากขึ้น และอยากใช้เวลากับแมวให้คุ้มค่ามากที่สุดในทุกๆวัน ความกลัวมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องปัดออกไปเสมอไปนะครับ บางครั้งมันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า ทุกช่วงเวลาที่เรามีกับเขานั้นมีคุณค่าเหลือเกิน ดังนั้นถ้าใครที่กำลังเลี้ยงแมวอยู่ตอนนี้ ลองกอดเขาให้แน่นขึ้นอีกนิด ลองลูบหัวเขาให้นานขึ้นอีกหน่อย ลองพูดกับเขาว่าวันนี้เรารักเขามากแค่ไหน เพราะไม่ว่าจะเป็นความกลัวด้านไหน ก็ตาม สุดท้ายแล้วสิ่งที่ช่วยเราได้มากที่สุด ก็คือการอยู่กับปัจจุบัน และทำให้ทุกวันมีความหมายจริง ๆ ครับ
เมื่อเราพูดถึงความกลัวสองด้านที่ทาสแมวแทบทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะกลัวว่าแมวจะจากไปก่อน หรือกลัวว่าเราจะจากไปก่อนแล้วใครจะดูแลเขา สิ่งเหล่านี้ในความจริงก็คือเงาของความไม่เที่ยงที่คอยเดินตามเราทุกวัน เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจมองมันตรงๆ เท่านั้นเอง ถ้าหากเราลองหยิบธรรมะง่ายๆ มาเป็นเหมือนแสงไฟฉายส่องเข้าไปในมุมที่มืด เราจะเริ่มเห็นว่าความกลัวนั้นไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เลวร้ายหรือน่ากลัวจริงๆ หากแต่มันเกิดจากการที่เราอยากจะเหนี่ยวรั้งทุกอย่างให้อยู่กับเราตลอดไป ซึ่งตามธรรมชาติแล้ว ไม่มีอะไรที่จะอยู่ตลอดไปได้ ในพุทธศาสนามีหลักธรรม3ข้อที่คนไทยได้ยินกันจนคุ้นหู อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สามคำสั้นๆ แต่ลึกซึ้ง และถ้าเราลองเอามาส่องกับความสัมพันธ์ระหว่างเราและแมวที่เรารัก มันจะช่วยเยียวยาความกลัวในใจได้อย่างนุ่มนวล อนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง ไม่มีอะไรจีรังถาวร แม้แต่ความสุขที่เราได้ตอนกอดแมว แม้แต่เสียงฟี้ๆเวลาเขานอนข้างๆ หรือแม้แต่น้ำตาที่เราแอบกลัวในวันที่คิดถึงเขา ทั้งหมดนั้นเป็นของชั่วคราวทั้งสิ้น แต่สิ่งที่งดงามก็คือ เพราะมันไม่เที่ยงนี่แหละ ทุกครั้งที่เกิดขึ้นมันจึงมีค่าเหลือเกิน ถ้าแมวจะนอนตักเราอีกสักครั้ง หรือวิ่งมารอที่หน้าประตูอีกสักหน มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย แต่มันคือของขวัญที่ถูกส่งมาในขณะนั้น ทุกขังคือความทุกข์ที่มาจากความไม่เที่ยงนี่เอง เพราะเรายึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เราจึงเจ็บปวดเมื่อมันเปลี่ยนไป ลองคิดดูสิว่าทำไมทาสแมวอย่างเราถึงเศร้าเมื่อแมวแก่ลง หรือเมื่อเขาล้มป่วย ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้ว่ามันต้องเกิดอยู่แล้ว แต่เพราะใจเรายังอยากให้เขาเหมือนเดิม อยากให้เขาอยู่ไปตลอด อยากให้ความสุขที่มีอยู่หยุดเวลาไว้ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง แต่ในโลกแห่งความจริง ไม่มีใครทำแบบนั้นได้ ทุกคนจึงต้องพบความทุกข์ที่เหมือนกัน อนัตตาคือความจริงที่ว่าไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ตัวเราเองก็ยังไม่ใช่ของเราเลย เพราะร่างกายนี้วันหนึ่งก็ต้องคืนกลับไปสู่ธรรมชาติ แมวที่เราเรียกด้วยชื่อที่เราตั้ง รู้สึกว่าเป็นลูกเราหรือเพื่อนเรา ก็ไม่ใช่ของเราจริงๆ เขามีเส้นทางของเขา มีลมหายใจที่เกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติ เมื่อฟังดูเผินๆอาจรู้สึกเศร้า แต่ถ้าเราค่อยๆเปิดใจ เราจะเห็นว่ามันคือความจริงที่งดงามมาก เพราะยอมรับว่าอะไรก็ไม่ใช่ของเรา เราจะเริ่มรักเขาในแบบที่ไม่ต้องกอดรัดแน่นเกินไป เราจะได้รักด้วยความอ่อนโยน รักด้วยความใส่ใจในปัจจุบัน ไม่ใช่รักด้วยความกลัวที่จะสูญเสีย ผมชอบเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแมวเหมือนกับผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถคันเดียวกัน เราขึ้นมาจากจุดหนึ่ง เขาก็ขึ้นมาจากอีกจุดหนึ่ง เรานั่งข้างกัน หัวเราะ ปลอบโยน แบ่งปันอาหาร บางครั้งก็หลับพิงกัน แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อถึงป้ายใครสักป้าย เราหรือเขาก็ต้องลุกออกไปก่อน ไม่มีใครอยู่บนรถคันนี้ได้ตลอดทางหรอก นั่นไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า แต่มันคือธรรมดาของการเดินทาง เพียงแต่สิ่งที่ควรทำคือการนั่งอยู่ด้วยกันให้ดีที่สุดในระหว่างที่ยังนั่งอยู่ด้วยกัน ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ ความกลัวที่เคยกัดกินใจเราอาจกลายเป็นแรงผลักดันให้เราใส่ใจมากขึ้น เช่นวันนี้เราจะลูบหัวแมวด้วยความตั้งใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ลูบไปตามเคย วันนี้เราจะเล่นกับเขาอย่างมีสติ รู้สึกถึงเสียงหัวเราะเล็ก ๆ เวลาที่เขากระโดดพลาด หรือเสียงร้องเวลาที่เขาอยากกินขนม ความไม่เที่ยงทำให้เรารู้ว่าทุกโมเมนต์มันมีค่า และควรเก็บใส่ใจไว้เหมือนเก็บเพชรเม็ดเล็กๆทีละเม็ดในหัวใจ และบางทีความกลัวว่าถ้าเราตายก่อนแมว ใครจะดูแลเขา ก็อาจไม่จำเป็นต้องกลายเป็นเงาที่น่ากลัวเสมอไป หากเรารู้จักวางแผนด้วยสติ เช่นฝากฝังเพื่อนที่ไว้ใจได้ จัดเตรียมเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะไม่ถูกทิ้งไว้ลำพัง นี่คือการใช้ความจริงของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มาเป็นแรงบันดาลใจให้เราดูแลทั้งตัวเองและแมวในแบบที่ไม่ประมาท บางคนอาจถามว่า แล้วสุดท้ายเราจะเลิกรักแมวไหมถ้าเราเข้าใจอนัตตา คำตอบก็คือ ไม่เลย เราไม่ได้เลิกรัก แต่เราจะรักด้วยความเข้าใจมากขึ้น รักโดยไม่กลัวจนเกินไป รักโดยรู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นมันงดงามและเป็นจริง เมื่อหัวใจเราค่อยๆเปิดรับความจริงเหล่านี้ ความกลัวจะไม่หายไปในชั่วข้ามคืน แต่จะค่อยๆเบาบางลงราวกับหมอกที่เจอแสงแดดยามเช้า จางลงทีละนิดทีละนิด จนเรามองเห็นท้องฟ้าใสที่อยู่เบื้องหลัง ความผูกพันกับแมวก็จะกลายเป็นสิ่งที่ชัดเจนและอบอุ่นมากกว่าเดิม เพราะเราไม่ได้จ้องแต่จะเสียเขา แต่เราหันมามองว่าวันนี้เรายังได้อยู่ด้วยกัน และนั่นก็คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับ
บางครั้งเรื่องราวจากชีวิตจริงก็สามารถสอนเราได้มากกว่าคำพูดหรือแนวคิดใดๆ เพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับหัวใจเรา ทุกคนที่เลี้ยงแมวคงเข้าใจดีว่าการมีแมวอยู่รอบตัวทำให้ทุกวันของเรามีสีสันและเสียงหัวเราะ แต่ก็แฝงไปด้วยความรับผิดชอบและความกังวลอยู่เสมอ ความรักที่มีต่อสัตว์เลี้ยงนั้นเป็นความรักที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้งมาก สำหรับผมเองการเป็นทาสแมวหมายถึงการดูแลพวกเขาอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมอาหาร เคลียร์กระบะทราย ทุกปีมีตรวจสุขภาพ วัคซีน เพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่สบายและปลอดภัย แม้จะเหน็ดเหนื่อยหรือยุ่งแค่ไหน แต่เพียงแค่เห็นแมวทั้ง 5 ตัวเดินเข้ามาใกล้ มานอนข้างๆ หรือทำหน้าทะเล้น เราก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเขาอยู่ดี แต่แล้ววันหนึ่ง ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปโดยไม่ทันตั้งตัว เมื่อผมตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็ง โรคนี้ไม่เกี่ยวกับแมวโดยตรง แต่ทันทีที่ได้ยินผล ความคิดแรกที่ผุดขึ้นในใจของผมไม่ใช่ความเจ็บปวดหรือความกลัวต่อโรคเพียงอย่างเดียว สิ่งแรกที่ผมคิดคือ ถ้าผมเป็นอะไรไปก่อน แล้วครอบครัวล่ะ และแมวอีก 5 ตัวจะอยู่ยังไง
ความคิดนี้เหมือนสายฟ้าที่แล่นเข้ามาในหัวของผม ความรัก ความรับผิดชอบ และความผูกพันทั้งหมดที่มีกับแมวทั้ง 5 ตัว มารวมตัวกันและสร้างความกลัวที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้สึก ความกลัวนี้ไม่ใช่ความกลัวแบบท้อแท้ แต่เป็นความกลัวที่ทำให้หัวใจของผมเต้นแรงและตื่นตัวทันที ผมรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่เพื่อใครอื่น แต่เพื่อชีวิตเล็ก ๆ ที่ผูกพันกับผมอยู่ตรงหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือ การเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง ผมเริ่มมองโรคนี้ด้วยมุมใหม่ แทนที่จะมองว่ามันเป็นอุปสรรค ผมเริ่มมองว่าเป็นแรงผลักดันให้ผมต่อสู้กับทุกขั้นตอนการรักษา ผมบอกตัวเองเสมอว่าฉันต้องหาย ฉันจะไม่ตาย และทุกครั้งที่รู้สึกอ่อนล้าเพราะผลข้างเคียงของยา หรือเพราะความเพลียจากโรค ผมก็จะนึกถึงพวกเขา ทั้ง 5 ตัวที่กำลังรอให้ผมกลับไปดูแล รอให้ผมกลับไปนั่งลูบหัว ความกลัวในตอนแรกที่เคยหนักหน่วง กลับกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันไม่ใช่แรงกดดัน แต่เป็นแรงรัก เป็นแรงที่บอกให้ผมลุกขึ้นมาทุกเช้าและพยายามทำสิ่งเล็ก ๆ ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองเพื่อให้ร่างกายพร้อมสำหรับการรักษา การกินอาหารที่เหมาะสม การพักผ่อน และการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ทุกวัน เราอาจไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้แน่ ๆ คือ ตอนนี้ผมยังมีโอกาสอยู่กับครอบครัวและพวกเขา ซึ่งโอกาสนี้คือสิ่งล้ำค่า ความกลัวที่เคยน่ากลัว กลับสอนให้ผมใช้ทุกวินาทีที่มีค่าอย่างเต็มที่ เรื่องราวนี้อาจเป็นเรื่องเล็ก ๆสำหรับใครบางคน แต่สำหรับทาสแมวแล้ว มันลึกซึ้งและจริงมาก เพราะความรักที่มีต่อแมวไม่ใช่แค่เรื่องการให้อาหารหรือเล่นกับเขา มันคือความรักที่ทำให้เรารู้สึกอยากปกป้องและรักษาชีวิตพวกเขาให้ดีที่สุด ความกลัวที่จะสูญเสียจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราอยากทำทุกวันให้ดีที่สุด และอยากมีชีวิตอยู่เพื่อให้พวกเขามีความสุขด้วย และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์กับทุกคนที่เป็นทาสแมว ความกลัว ความกังวล และความรักสามารถรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ เพียงแค่เราเลือกใช้มันอย่างถูกทาง เลือกให้มันเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่สิ่งที่ครอบงำหัวใจเรา เมื่อเราทำได้ ชีวิตทุกวันก็จะเต็มไปด้วยความหมาย ความรัก และความสุข ทั้งสำหรับเราและสำหรับแมวที่เรารัก บางครั้งโลกออนไลน์ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวเล็กๆ แต่ทรงพลัง ที่สะท้อนความรัก ความผูกพัน และความห่วงใยต่อแมวของทาสแมวทั่วโลก เรื่องราวเหล่านี้อาจเกิดขึ้นไกลออกไป แต่เมื่อเราอ่านหรือฟัง เรากลับรู้สึกเหมือนอยู่ตรงนั้นด้วย บางเรื่องทำให้เราอมยิ้ม บางเรื่องทำให้เราซาบซึ้ง หรือบางเรื่องก็เตือนใจเราว่า ความรักที่มีต่อแมวสามารถสร้างแรงผลักดันและแรงบันดาลใจได้มากกว่าที่คิด เรื่องแรกที่ผมอยากแชร์ เกิดขึ้นกับเจ้าของแมวคนหนึ่งในต่างประเทศ เขาเป็นทาสแมวที่รักแมวสุดหัวใจ มีแมวอยู่ด้วยกันสองตัว แต่แล้วเขาก็ป่วยหนักและเสียชีวิตอย่างกะทันหัน เรื่องราวนี้ถูกแชร์บนสังคมออนไลน์โดยเพื่อนบ้านที่เป็นผู้รับช่วงต่อ เขาเล่าว่าเมื่อเจ้าของแมวไม่อยู่แล้ว เพื่อนบ้านซึ่งรู้จักเจ้าของดีและรักแมวเหมือนกัน จึงเข้ามารับเลี้ยงต่ออย่างเต็มใจ เพื่อนบ้านเล่าว่าวันแรกที่แมวทั้งสองตัวมาถึง เขายังไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะยอมรับบ้านใหม่หรือไม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแมวทั้งสองตัว เริ่มสำรวจบ้านใหม่ด้วยความระมัดระวัง เดินไปทีละมุม คอยมองดูทุกอย่างราวกับกำลังเช็คว่า ทุกอย่างยังปลอดภัย และแม้จะต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ พวกเขาก็เริ่มแสดงความไว้วางใจต่อคนที่ดูแลต่ออย่างค่อยเป็นค่อยไป เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าความรักต่อแมวไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวเจ้าของเพียงคนเดียว แม้เจ้าของจะไม่อยู่แล้ว แต่ความรักและความเอาใจใส่ต่อแมว ยังสามารถถ่ายทอดต่อไปได้ และแมวเองก็สามารถปรับตัว และรับความรักจากคนอื่นได้เช่นกัน เรื่องราวนี้ทำให้ทาสแมวหลายคนที่อ่านและอมยิ้ม และซาบซึ้งเพราะมันแสดงให้เห็นว่า ความรักและการดูแลสามารถข้ามผ่านขอบเขตของเวลาและสถานที่ เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องจากประเทศไทย เจ้าของแมวคนหนึ่งเขียนเรื่องราวของตัวเองไว้ใน Facebook ส่วนตัวเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตเพื่อแมวอย่างชัดเจน เขามีแมวอยู่ 3 ตัว และรู้ดีว่าไม่มีใครที่จะอยู่ดูแลเขาตลอดไป ดังนั้นเขาจึงเขียนพินัยกรรมและวางแผนทุกอย่างเกี่ยวกับแมวล่วงหน้า ตั้งแต่เรื่องที่อยู่อาศัย อาหาร การดูแลสุขภาพ ไปจนถึงการฝากให้เพื่อนสนิทหรือมูลนิธิสัตว์เข้ามารับช่วงต่อ เขาเล่าว่าเมื่อวันหนึ่งเขาเจ็บป่วยหนัก และรู้ว่าต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลนานๆ ความสบายใจของเขาไม่ได้มาจากตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความมั่นใจว่าแมวทั้ง 3 ตัวจะได้รับการดูแลเหมือนเดิมไม่ขาดอะไร ทุกขั้นตอนถูกวางแผนไว้หมดแล้ว เพื่อให้มั่นใจว่า แมวจะไม่รู้สึกสูญเสีย และยังคงมีความสุขอยู่กับผู้ที่ดูแลเขาอย่างเต็มใจ เรื่องนี้ทำให้หลายคนที่อ่านแล้วเกิดความประทับใจ เพราะมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้สติและความรักทำให้ความกลัวไม่กลายเป็นความทุกข์ แต่กลับเป็นแรงบันดาลใจในการเตรียมความพร้อมและดูแลสิ่งที่เรารักอย่างรอบคอบ สองเรื่องนี้แม้จะเกิดขึ้นในบริบทและสถานที่ต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือความรัก ความเอาใจใส่ และความห่วงใยต่อชีวิตเล็ก ๆ ที่เราเรียกว่าแมว มาสะท้อนให้เห็นว่าทาสแมวทุกคนไม่เคยอยู่เพียงลำพังในการประชิญความกลัว ไม่ว่าจะกลัวว่าแมวจะจากไปก่อน หรือเราจะจากไปก่อนแมว สิ่งที่ทำให้ใจเรานุ่มขึ้นและอุ่นขึ้น คือการได้เห็นว่ามีความรัก ความห่วงใยและการดูแลต่อเนื่อง ทั้งจากตัวเราเอง และจากผู้อื่น เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของทุกวัน ทุกโมเมนต์ที่อยู่กับแมว และย้ำเตือนว่า ความรักและความเอาใจใส่ที่เรามีต่อพวกเขา สามารถกลายเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ แม้ในวันที่เรากลัวที่สุด หรือในวันที่สิ่งที่เรากลัวเกิดขึ้นจริง การได้วางแผน เตรียมพร้อม และรักอย่างมีสติ จะช่วยให้หัวใจของเราสงบและมั่นใจได้ว่า แมวจะยังคงได้รับความรัก ความอบอุ่น และการดูแลเหมือนเดิม เรื่องราวจากโลกออนไลน์ทั้งสองเรื่องนี้จึงเป็นบทเรียนที่ชัดเจนและอบอุ่นใจสำหรับทาสแมวทุกคน มันสอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้วัดจากระยะเวลา แต่ถูกสร้างขึ้นจากความใส่ใจและการลงมือทำ และแม้ความกลัวจะเกิดขึ้น เราก็สามารถเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเราและแมวมีคุณค่ามากขึ้นทุกวัน เมื่อเราฟังเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมา ตั้งแต่ความกลัวสองด้านที่ทาสแมวทุกคนต้องเจอ ธรรมะที่ช่วยเยียวยาใจ เรื่องราวชีวิตจริงของผมเอง ไปจนถึงเรื่องราวจากโลกออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากคือ ความกลัวที่เกิดขึ้นในใจเราเป็นเรื่องปกติอย่างที่สุดสำหรับทาสแมว ไม่ว่าจะกลัวแมวจะจากเราไปก่อน หรือกลัวว่าเราจะจากไปก่อนแมว ทุกความรู้สึกทุกความกังวลเหล่านี้ ล้วนสะท้อนถึงความรักและความผูกพันที่เรามีต่อชีวิตเล็ก ๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ความกลัวเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่กลับเป็นสิ่งที่เตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราทำได้คือ การอยู่กับปัจจุบัน ใช้ทุกโมเมนต์ให้มีคุณค่า รักและดูแลแมวด้วยความใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นลูบหาง เล่นด้วยกัน เตรียมอาหารที่ดี หรือเพียงแต่พูดคุยกับเขาเหมือนเพื่อน ความใส่ใจเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้คือสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแมวเต็มไปด้วยความสุขและความหมาย นอกจากนี้ การวางแผนเผื่ออนาคตก็เป็นสิ่งที่ควรพิจารณา ไม่ใช่เพราะเรากลัวแต่เพราะเรารัก เราสามารถพูดคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือผู้ที่ไว้ใจได้เพื่อฝากฝังแมวในวันที่เราไม่อยู่ หรือเตรียมพินัยกรรมสำหรับแมว เพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง เรื่องเหล่านี้ทำให้ใจเราสงบ และช่วยลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตโดยไม่จำเป็น และสุดท้ายสิ่งที่ผมอยากฝากให้ทุกคนที่เป็นทาสแมว คือข้อคิดที่ทรงพลังที่สุด เราไม่อาจหยุดความพลัดพรากได้ ไม่ว่าเราจะรักมากแค่ไหน หรือวางแผนรอบคอบเพียงใด วันหนึ่งแมวก็อาจต้องจากเราไป หรือเราจะต้องจากไปก่อนแมว แต่สิ่งที่เราทำได้แน่นอนคือ การทำให้ทุกวันมีความหมายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใช้ความรักที่เรามีต่อแมวอย่างเต็มหัวใจทำให้ทุกโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันเต็มไปด้วยความสุขและอบอุ่นสำหรับทาสแมวทุกคน ผมอยากเชิญชวนให้ลองสังเกตตัวเองในทุกวัน ว่าเราได้ใช้เวลาร่วมกับแมวอย่างคุ้มค่าและใส่ใจหรือยัง เพื่อสร้างความทรงจำที่งดงามและอบอุ่นต่อไป หากคุณชอบพ็อดแคสต์ตอนนี้ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่รักแมวฟังด้วยนะ และติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไป เพราะเรื่องราวความรักและข้อคิดที่ดีเกี่ยวกับทาสแมว ยังรอให้เราได้เรียนรู้และซาบซึ้งอีกมากจำไว้ว่าความกลัวไม่ได้หมายความว่าเราจะอ่อนแอ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราใส่ใจมากขึ้นทำให้เราใช้ชีวิตให้คุ้มค่า และทำให้ทุกวันที่อยู่กับแมวมีความหมายมากที่สุด